โคนันมีที่มาจากเชอร์ล็อคโฮล์มส์จริงหรือเปล่า
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เมื่อพูดถึงหนังสือที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในเวลานี้ยังไงก็ต้องมีแนวสืบสวนสอบสวนทั้งนวนิยายและการ์ตูนเนี่ยก็มีมากมายหลายเรื่องนะครับแต่ถ้านึกถึงการ์ตูนสืบสวนที่รับความนิยมมากที่สุดมีแฟนคลับอยู่มากมายมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นเพียงเด็กประถมแต่ว่าสามารถไขคดีได้เก่งแบบสุดๆใช่แล้วล่ะครับการ์ตูนที่ผมกำลังพูดถึงนี่ก็คือยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองโดยยอดนักสืบจิ๋วโคนันก็เป็นผลงานการเขียนเรื่องและวาดภาพโดยอาจารย์โกโชอาโอยามะเริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปีค.ศ. 1994 โดยเรื่องราวของยอดนักสืบจิ๋วโคนันเนี่ยจะเล่าถึงชีวิตของตัวเอกอย่างคุโดชินอิจินักสืบระดับมัธยมปลายอายุ 17 ปีซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นยอดนักสืบแห่งยุคเฮเซโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดจากวันหนึ่งชินิจิได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนสมัยเด็กๆอย่างโมริรันและชินิจิเนี่ยแอบไปเห็นการเจรจาลับๆของกลุ่มชายชุดดำและไม่ระวังตัวทำให้ถูกกลุ่มชายชุดดำทำร้ายจนสลบและก็กรอกยาพิษ APTX 4869 ที่องค์กรชายชุดดำนั้นคิดค้นให้กับชินิจิซึ่งยาพิษนั้นไม่ได้ทำให้เขาเสียชีวิตนะครับแต่ทำให้เขานั้นกลับมีขนาดตัวที่เล็กลงจนกลายเป็นเด็กประถมอายุ 7 ขวบและได้รับความช่วยเหลือจากดร.อากาสะฮิโรชิพร้อมกับเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเอโดงาวะโคนันซึ่งชื่อของโคนันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเซอร์อาเธอร์โคนันดอยผู้แต่งนิยายชุดแนวสืบสวนสอบสวนอย่างเชอร์ล็อคโฮล์มและเพื่อเสาะหาเบาะแสร่องรอยของกลุ่มชายชุดดำรวมถึงหาทางรักษาร่างกายให้กลับไปเป็นคุโดชินอิจิโคนันจึงจำเป็นต้องไปอาศัยอยู่กับโมริรันเพื่อนสมัยเด็กของเขาที่สำนักงานสืบโมริของโมริโคโกโร่ซึ่งเป็นพ่อของรันนักสืบเอกชนที่พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ทำให้โคนันเนี่ยต้องใช้สติปัญญาของตัวเองประกอบกับการใช้สิ่งประดิษฐ์จากดร.ฮิโรชิคลี่คลายคดีต่างๆแทนโคโกโร่โดยการยิงเข็มยาสลบใส่ที่คอของโคโกโร่และใช้โบที่มีอุปกรณ์เปลี่ยนเสียงแอบอ้างเป็นโคโกโร่จนไขคดีได้สำเร็จในทุกครั้งแหละครับทำให้โมริโคโกโร่ได้รับฉายาว่าโคโกโร่นิทราเพราะว่าช่วงเวลาที่โคนันไขคดีเนี่ยโคโกโร่นั้นจะหลับอยู่เฉยๆแต่ได้รับเครดิตหลังจากคดีนั้นคลี่คลายนั่นเองละครับโดยนอกจากหนังสือการ์ตูนแล้วโคนันนั้นยังมีการทำเป็นอนิเมะเริ่มตั้งแต่ปีค.ศ. 1996 ในประเทศญี่ปุ่นทางสถานีโทรทัศน์และจัดจำหน่ายในรูปแบบของม้วนวิดีโอส่วนในประเทศไทยเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าแรกก็คือวิดีโอสแควร์นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายในรูปแบบของ CD และ DVD โดยบริษัท Hit Entertainment จำกัดหลังจากนั้นลิขสิทธิ์ก็ย้ายมาเป็นของบริษัท TIGA และมีการออกอากาศทางโทรทัศน์และในปัจจุบันเรื่องราวของโคนันนั้นก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลงโดยหนังสือการ์ตูนนั้นถูกตีพิมพ์แบบรวมเล่มมาแล้วถึง106เล่มส่วนอนิเมะออกอากาศมาแล้วมากกว่า 1,000 ตอนนะครับและก็ถือว่าเป็นการ์ตูนยอดนิยมที่ขายดีเป็นอันดับ 4 ของโลกแล้วก็ยังมีแฟนๆคอยติดตามเรื่องราวอยู่เสมอเพราะต่างคนก็คอยลุ้นนะครับว่าชินิจิจะกลับมาเป็นหนุ่มม.ปลายได้ตอนไหนและเรื่องราวความรักของชินิจิกับรันเนี่ยจะลงเอยอย่างไรอันนี้ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะครับ